สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Nattawan Jaroonruang รหัสนักศึกษา ห้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหกสองหนึ่งศูนย์หนึ่งห้า ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาทำชิ้นงานอะไรก็ได้นะคะ ซึ่งชิ้นงานที่ฉันจะทำก็คือแจกันค่ะ เมื่อเราเปิดเข้ามาในโปรแกรมแล้วนะคะ เลือก Part ทรี ดี เราจะเลือกที่ Front Plane นะคะ เลือกคำสั่ง Sketch เราจะสร้าง Center Line ขึ้นมาหนึ่งเส้น แล้วก็จะร่างแบบ ค่ะ แล้วเราก็จะมากำหนดขนาดนะคะ ตรงนี้เท่ากับ หกสิบ ตรงนี้เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบ ค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็จะมา revolve เรา revolve ออกมาได้หน้าตาอย่างนี้นะคะ เราก็เลือกที่คำสั่ง Sketch แล้วเราก็จะ Extrude Cut นะคะ ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ มิล ก็จะมาดูว่ามันเป็นยังไง ก็ได้ออกมาลักษณะอย่างนี้นะคะ เราก็จะมา fillet หน่อย ค่ะ เราก็จะได้แจกันออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ